สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ต่อจากคลิปรีวิวนะฮะ ก็ จะเป็นคลิปวิธีการรีเซ็ตหูฟังรุ่นนี้นั่นเองนะครับ soundpeats Capsule สาม Pro นะครับ ก็ผมขออนุญาตทำคลิปวิธีการรีเซ็ตแยกออกมาละกัน เพราะว่าท่านที่พบเจอปัญหาเนี่ยน่าจะดูคนละส่วนกับการรีวิวนะ ก็เหมือนเคยนะครับ วิธีการรีเซ็ตหูฟังเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับ เราจะรีเซ็ตในกรณีที่หูฟังซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่จะรีเซ็ตเนี่ยมันจะพบเจอปัญหานี้คือ ไม่ว่ามันจะเกิดจากปัญหาอะไรก็ตามนะครับ มันมันไม่ยอมเชื่อมต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะ เกิดจากการที่แบบ เราใช้งานนะครับ เท่าที่ผมพบเจอแล้วกันนะ การการที่หูฟังเนี่ยมันจะหลุดจากการเชื่อมต่อจากกันเนี่ยเท่าที่เคยเจอนะครับในในตัวหูฟังเนี่ยมันมันจะเจอจากปัญหาหลักๆ ก็คือการที่เราใช้แล้วหูฟังมันแบตหมดนะครับ ซึ่งอพอมันแบตหมดเนี่ยนะครับมันจะหมดทีละข้างนะครับ มันจะมีข้างใดข้างหนึ่งที่หมดก่อนอีกข้างเสมอ เพราะว่าลักษณะการเชื่อมต่อของ หูฟังบลูทูธในทุกวันนี้นะครับที่เป็นสองหูเนี่ยมันจะเป็นการที่หูข้างใดข้างหนึ่งจะเชื่อมกับตัวโทรศัพท์เรานะครับแล้วมันก็จะส่งสัญญาณมาอีกข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีข้างใดข้างหนึ่งที่กินพลังงานมากกว่าข้างเสมอ แต่ว่ามันบอกไม่ได้ว่าข้างไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์หูฟังรุ่นใหม่ๆนะครับตัวมันเองสามารถส่งผ่านข้อมูลได้ทั้งคู่นะครับแล้วแต่ว่ามันจะให้เชื่อมข้างไหนนะครับมันจะมีข้างใดข้างหนึ่งหมดก่อน ทีนี้ปัญหามันมักจะเกิดจากตอนที่เราใช้งานมันจนหมดเกลี้ยงไปข้างหนึ่งนะครับแล้วอพอเรามาเชื่อมต่ออีกครั้งจะบางครั้งนะครับอาจจะมีโอกาสเกิด อาการแบบไม่เชื่อมต่อกันขึ้นได้ก็คือซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อกันนะเท่าที่พบเจอคืออาการนี้อีกแบบหนึ่งคือเราใช้หูเดียวบ่อยๆนะครับจนหูฟังมันจำนะครับว่าเราจะใช้ข้างเดียวพอเราจะหยิบมาใช้สองข้างเนี่ยมันก็เลยไม่ยอมเชื่อมต่อกันนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีวิธีการรีเซ็ตอยู่แต่ในส่วนของอาอาการแบบที่เปิดไม่ติดข้างหนึ่งนะครับแบตเสื่อมนะครับ หรือว่าตัวตลับไม่ชาร์จอะไรประเภทนี้นะครับอันนี้เราต้องไปแก้ปัญหาที่จุดอื่นนะครับซึ่งส่วนมากจะเป็นการส่งเคลมมากกว่าแต่ว่าการรีเซ็ตจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ตกันอันนี้ผมหาข้อมูลมา จากทางเว็บไซต์เมืองนอกนะครับเพราะว่าในทาง soundpeats เองก็ยังไม่ได้มีวิธีการรีเซ็ตบอกมานะฮะก็วิธีการเขาให้ทำแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดตลับหูฟังแบบนี้นะครับหยิบหูฟังออกมาก่อนนะ แล้วก็เอาหูฟังใส่เข้าไปทีละข้างนี้ปุ๊บให้มันกระพริบนะครับมันจะกระพริบเป็น state ที่บอกว่าหูฟังใส่เข้ามาในตลับแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้แหละข้างๆนี่ซูมให้ดู ข้างๆช่องชาร์จนี่ช่องชาร์จใช่ไหมมันจะมีปุ่มเนี้ยเห็นปะเนี่ยนะครับนี่นะเออมุมนี้เห็นนะครับอย่างนี้นะ กดมันค้างไว้นะครับ จนกว่าไฟหน้าไฟสถานะตรงนี้จะกระพริบสีแดงขาวนะครับก็กดค้างไว้ประมาณสิบวิแหละกดไว้อย่างนี้ นะครับ มันจะกระพริบไปก่อนปุ๊บปุ๊บอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ เห็นไหมครับสีขาวมันกระพริบแล้ว นะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมกระพริบแดงขาวสองครั้งเป็นอันเสร็จแค่นี้เองนะครับสำหรับการรีเซ็ต นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย หลังจากนั้น ก็ให้ปิดฝาลงมานะครับ แล้วก็ทำการเปิดใหม่นะครับ เอาอุปกรณ์ที่เราใช้งานมาเชื่อมต่อได้เลย เดี๋ยวก่อนผมเอามาเชื่อมก่อน เดี๋ยวนะฮะ อ่ะเพื่อจะดูว่ารายชื่อสำหรับท่านที่ไปพบเจอว่าหูฟังมันขึ้นเป็นสองชื่อสองข้างนะ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นเหลือชื่อเดียวแล้ว นี่นะครับ ก็จะไม่ขึ้นเป็นแบบซ้ายขวาแล้วนะครับสำหรับท่านที่พบเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำวิธีการรีเซ็ตอันเนี้ย นะครับ ไปแก้ปัญหาที่พบเจอได้เลยนะครับ เน้นนะครับว่ามักจะเกิดจากปัญหา หูฟังซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อกันนะครับ รวมถึงการรีเซ็ตจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ก็คือ อาการที่ หูฟังเชื่อมต่อยากนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้มาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อเครื่องนู้นเครื่องนี้สลับเครื่องเชื่อมไปมา iPad มั่ง มือถือมั่งเพื่อนยืมมั่งแฟนยืมมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แน่นอนมันเกิด cache ในระบบเยอะๆนะครับ ก็การรีเซ็ตก็จะ คืนสภาพค่าโรงงานที่มันเคย มายังไงก็คืนไปอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่อก่อนหน้าก็ต้องนำมาเชื่อมต่อใหม่นะครับ มันจะไม่กลับไปเชื่อมต่ออัตโนมัติเหมือนเดิมแล้ว ก็คือเป็นการที่ลบค่าทั้งหมดในตัวหูฟังออกนั่นเองนะครับทำให้หูฟังมันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเราเพิ่งซื้อมานั่นเอง มันจะไม่รู้จักเครื่องใดเลยนะครับ ที่เราเคยเชื่อมต่อมาก่อนหน้า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการรีเซ็ตสำหรับท่านที่พบเจอปัญหาก็ลองไปแก้ไขกันดูนะวิธีการนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับ ยังไงก็ หวังว่าทุกท่านจะแก้ปัญหากันได้นะครับ แล้วก็มีความสุขกับการใช้งานอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ